เขาโชว์ความเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ให้เห็นอ่ะวันนี้
อา
อาจารย์วันนอร์เนี่ยนะฮะ คือเจ้าหน้าที่สภาเนี่ยเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดฮะ
ค่ะ
ผมงอกร่วงเต็มข้างล่างเลยฮะเขาถอนงอกอาจารย์วันนอร์แล้วไม่หนำซ้ำนะ
อืม
ไม่ใช่เพราะพรรคก้าวไกลพรรคเดียวนะน้องมิวฮะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ผสมลงร่วมถอนงอกอาจารย์วันนอร์ผมก็นั่งดูอยู่ผมก็สงสารนึกสงสารอาจารย์วันนอร์อยู่ว่าอาจารย์วันนอร์จะว่ายังไงนึกว่าสวจะช่วยฮะน้องมิวฮะสวสมชายก็มาถอนอีก จนอาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่ไหวแล้วโว้ย
ค่ะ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 
ปิดประชุม
ค่ะ
คือ ไปแบบไม่ลา
ค่ะ
นะฮะมาไม่ไหว งงกันทั้งสภาเลยแล้วทีมงานเอาภาพ ของสสพรรคก้าวไกลเขาทำท่าหน่อยนะฮะเขา
อืม ก็งงๆอะค่ะอา
แบะยังไงอ่ะเขาแบะยังไงเอาภาพนิ่งมาก็ได้ฮะหลังจากที่อาจารย์วันนอร์ สั่งปิดประชุม
เป็นอารมณ์ค้างแบบนี้อะค่ะแบบอิหยังวะค่ะค่ะ
นี่ ยังไงฮะ ยักไหล่เหรอ
ค่ะยักไหล่แบบอิหยังวะ
อ๋อยังวะเหรอฮะ
ใช่ค่ะอิหยังวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ <chuckles>
งงกันทั้งบางเลย
งงค่ะ
คือต้องเข้าใจนะครับเพราะว่า คือเมื่อเช้าเนี่ย พวกพี่ๆอ่ะ รุมอาจารย์วันนอร์เยอะเกินไปฮะเพราะอาจารย์วันนอร์ก็ ถึงแม้จะเคยเป็นประธานสภามาแล้วก็เถอะ คนเราเนี่ย พอมันไม่ได้ท่อง
ค่ะค่ะ
นะฮะข้อบังคับการประชุมอยู่ทุกวัน
ค่ะ
มันพลาดได้
อืม
อาจารย์วันนอร์ก็เหมือนกัน ซึ่งอาจารย์วันนอร์ไม่ใช่ความผิดของอาจารย์วันนอร์นะเพราะอาจารย์วันนอร์ประกาศตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมไม่อยากจะเป็นเลยประธานสภาคือทิ้งหมดแล้วอ่ะรัฐธรรมนูญอ่ะ
ค่ะ
ก็ทิ้งแล้วข้อบังคับการประชุมสภาข้อบังคับการประชุมสวข้อบังคับการประชุมรัฐสภาอาจารย์วันนอร์ก็ทิ้งแล้วนะฮะ
อืม
ขอเป็นข้ารองนายกรัฐมนตรีตอนปลายแล้วไงหมายถึงว่าขาลงหมายถึงว่าอาจารย์วันนอร์จะเกษียณแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หาตำแหน่งให้พี่ทวีสอดส่องอีกสักเก้าอี้หนึ่งนะฮะว่าที่หัวหน้าพรรคประชาชาติ
ค่ะ อา
แต่เมื่อเกมการเมือง มันไม่ลงตัว เขาก็เลยเอาอาจารย์วันนอร์มาอาจารย์วันนอร์ก็เลยมารับตำแหน่งประธานสภานี่ โดยเสียไม่ได้
หวังเป็นคนกลาง ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยความเป็นคนกลางของอาจารย์วันนอร์ก็นึกว่า ก็ จะถูกโอบอุ้มโดยพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยและสสพรรคก้าวไกล วันนี้โดนเลยฮะ โดนอันแรกนะ คือ อาจารย์วันนอร์พอเข้ามาปุ๊บ อาจารย์วันนอร์ ยังไม่เปิดประชุมสภา
อ๋อค่ะ
นี่ฮะคืออาจารย์วันนอร์อายุเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โฮ70กว่าแล้วเดี๋ยวเช็กให้ค่ะ
บางทีคนเรามันก็เผลอเลยฮะน้องมิวฮะเข้ามานั่งประชุมแล้วนึกเข้าใจว่านี่คือการเปิดประชุม
ฮะ
สภาแล้วนะฮะแต่ว่าอาจารย์วันนอร์ยังไม่ได้เปิดประชุมสภา
ค่ะ อา
นะ แล้วก็ปรากฏว่า คุณรังสิมันต์โรม คือพรรคก้าวไกลเนี่ยผมว่าเขาเป็นฝ่ายค้านเหมาะแล้วแหละนะฮะผมชอบมาก
อาจารย์วันนอร์ 79
เลยฮะโอ้โหจะ80แล้ว ก้าวไกลเนี่ยเขาเก่งมากฮะผมว่าเขาเป็นฝ่ายค้านอีกสักสมัยหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็จะเก่งกาจสามารถกว่านี้เหมือนอดีตที่พรรคประชาธิปัตย์เวลาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยพวกรัฐบาลเขาจะกลัวมาก มีข้อมูลหรือไม่มีไม่รู้แหละแต่ว่า <laughs>
ฝีปาก
ฝีปากนะฮะ
ค่ะ
คารมคมหอกสุดยอดเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาคงไปสืบดูแล้วแหละว่าสงสัยสววันนี้มาน้อยเพราะว่า
อ่า
มันมีวาระที่สองก็คือเรื่อง
ปิดสวิตช์สว
นะฮะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 คือวาระแรกเนี่ยเลือกโหวตเลือกนายกเนี่ยก็คงจะไม่ได้พิจารณาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพรรคก้าวไกลเขาก็รู้ว่าสวคงไม่มานั่งให้พวกผมด่าหรอกเพราะว่ามันเป็นญัตติด่ายังไงก็แก้ไม่ได้84สวใครจะมาปิดสวิตช์ตัวเองถูกไหมฮะเขาก็ยอบอยากอยู่สว่างสว่างก็ไม่อยากอยู่มืดๆจะมาปิดสวิตช์ตัวเองได้ยังไงนะฮะ ไปดูแล้วว่าสวมาน้อย
ค่ะ
เอาเลยทีนี้คุณรังสิมันต์โรมเสนอเลยบอกว่าเสนอญัตติปากเปล่าฮะ ตามข้อบังคับการประชุม รัฐสภา ข้อที่32อนุ1นะฮะทีมงานขอข้อ32อนุ1ขึ้นมาหน่อยครับ ที่คุณรังสิมันต์โรมใช้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อนี้นะฮะเสนอก็คือว่าญัตติต่อไปนี้ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าหรือเป็นหนังสือ
ค่ะ
หมายถึงว่าเสนอเป็นญัตติปากเปล่านะฮะ
อ่า
ข้อ32อนุ1ที่เขาอ้างนะ ก็คือขอให้ปรึกษาหรือพิจารณาเป็นเรื่องด่วน
ค่ะ
หลังจบปุ๊บ คุณรังสิมันต์ เสนอเป็นญัตติเลยครับว่า ขอเสนอญัตติให้มีการทบทวน มติของรัฐสภาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม
ค่ะ
ที่รัฐสภาลงมติ 395 เสียงบอกว่าข้อบังคับการประชุมข้อที่ 41 ก็คือไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้อีกเพราะเป็นญัตติซ้ำในสมัยประชุมเดียวกัน นี่ฮะ คุณรังสิมันต์โรมก็เห็นว่าวันนี้สวมาน้อยไม่อยากจะมานั่งฟังผู้ผมด่าปิดสวิตช์สวเสนอเรื่องนี้เข้ามาเลยฮะ พอเสนอเป็นญัตติเข้ามาปุ๊บ ประธานวันนอร์ก็คงจะลืมว่าตัวเองเป็นประธานหรือว่าเป็นแกนนำพรรคประชาชาติกำลัง
ทำไมคะ
หารือกันอยู่ว่า อาจารย์วันนอร์ก็
อ่า
คือ ไม่อยากให้เขาพูดอ่ะ ไม่อยากให้เขาเสนอญัตติอ่ะ
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ก็พูดในทำนองว่าอย่าเสนอเลยอย่าพูดอีกเลยมันเป็นมติไปแล้วนี่
อ่า
นะฮะแล้วก็มติดังกล่าวเนี่ย มีคนไปร้องผู้ตรวจ
ค่ะ
แล้วผู้ตรวจก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็จะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะพิจารณาคำร้องในวันที่ 16 สิงหาคม
ค่ะ
รับหรือไม่รับนะฮะถ้ารับแล้วจะเป็นยังไงถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอยู่ตรงนู้นแล้ว
ค่ะ
มันก็จบแล้วแหละมติของสภาก็ถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้วนะฮะพอกันเถอะ เสร็จแล้ว มีสส คุณ คุณ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ใช่ไหมฮะลูกชายพี่สมพงษ์เอ้ยไม่ใช่ใช่ลูกชายพี่พงษ์ฮะ
ค่ะค่ะจากเพื่อไทย ค่ะ
ก็ลุกขึ้นบอกอาจารย์ยังไม่ได้เปิดประชุมเลยนะฮะ อาจารย์
สะกิดบอกหน่อย
เอา เสร็จแล้ว สมชายแสวงการก็ลุกขึ้นบอกท่านประธานใช่ครับท่านประธานยังไม่ได้เปิดประชุมท่านประธานต้องเปิดประชุมก่อนนะ
ค่ะ
บอกอาจารย์มโน ถ้างั้นมันผมขอเปิดประชุม
ค่ะ
จำนวนสมาชิกมากันพร้อมแล้วใช่ไหมฮะอันนี้เท่าไหร่ฮะน้องมิวครับมาเท่าไหร่
ค่ะ วันนี้นะคะ
จำนวนสมาชิกอ่ะนะฮะ
624 คนค่ะ624นะแต่รอบแรกก็ดูเหมือนจะไม่ครบแหละค่ะเพราะว่าตอนแรกที่บอกว่าอาจารย์วันนอร์ก็ยังไม่ได้เปิดประชุมอย่างเป็นทางการนะคะบางส่วนก็มองว่าเอ๊ะรอสมาชิกเข้าห้องประชุมหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดก็มากันครบนะคะเพราะว่ากึ่งหนึ่งก็คือ374จากทั้งหมด747ค่ะก็เข้าห้องประชุม624เป็นสว191สส433นะคะ
เอาละฮะทีนี้พอเปิดประชุมปุ๊บ อาจารย์วันนอร์ก็มาไม้เดิม บอกว่าไม่ควรจะพูดตรงนี้อีกแล้ว สมาชิกก็ทักท้วงบอกว่าอาจารย์ วันนี้ วาระการประชุมที่อาจารย์วันนอร์นัดเนี่ยก็คือวาระที่1เรื่องโหวตนายก วาระที่2พิจารณายติแก้รัฐธรรมนูญ 272ทีนี้อาจารย์เนี่ยก็ต้องถามที่ประชุม
ค่ะ
ว่าอาจารย์ จะขอเลื่อนนะฮะขอมติที่ประชุมเลื่อน ยติที่2วาระที่2นะฮะแก้รัฐธรรมนูญ272 ขึ้นมาก่อน
ค่ะ
วาระที่1แต่ต้องบอกด้วยว่าพอ272จบแล้วเนี่ยมันต้องโหวตวาระที่ 1ฉะนั้น
ค่ะ
อาจารย์ต้องหาวิธีในการที่จะเอาวาระที่1ออก <laughs> เอาละทีนี้ อาจารย์วันนอร์ ก็หน้าซีดปากสั่นบอกเอา ยังไงนี่ คือให้สัมภาษณ์ว่าจะเลื่อน แต่ว่ามันอยู่ในระบบของสภาอยู่ในวาระการประชุมยังไม่มีการเอาออกนะฮะ
ค่ะ
ทีมงานฮะขอข้อบังคับการประชุมก็ไม่ใช่สิขอวาระระเบียบวาระการประชุมวันนี้หน่อยนะฮะเอาขึ้นจอให้นิดนึงนะครับระเบียบวาระการประชุมมันยังอยู่ อาจารย์ยังไม่ได้เอาออกนะฮะ อ่ะ นี่ฮะเรามีตัวใหญ่ๆนี่เรามีตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะ ไม่เราทำเพจไว้นี่ทำเป็นเพจไว้ไม่ใช่เหรอฮะ วาระการประชุมอะฮะ
อันนี้คือหนังสือระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่3นะคะ
ครับ
สมัยสามัญประจำปีครั้งที่1ศุกร์ที่4สิงหาคม2566
เอาวาระฮะวาระที่1กับวาระที่2ฮะ
เรื่องด่วน ก็คือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
อันนี้โหวตเลือกนายกฮะ
2. ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่จุดๆพุทธศักราชจุดวงเล็บยกเลิกมาตรา 272 ก็คนที่เสนอคือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนกับคณะค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าอาจารย์วันนอร์แค่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่าจะเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปหลังจากศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องในวันที่ 16 สิงหาคม พอศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนปุ๊บอาจารย์วันนอร์ก็จะเลื่อนด้วยแต่ว่าในระบบธุรการ
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์บรรจุระเบียบวาระแล้วไม่ได้ถอดออกนะฮะ มันยังอยู่ในระเบียบวาระฉะนั้นถ้าหากว่าอาจารย์วันนอร์จะไม่พิจารณาวาระที่ 1แต่จะขอวาระที่2ขึ้นมาพิจารณาก่อน
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ต้องขอมติที่ประชุม นะฮะต้องขอมติที่ประชุมก่อน แต่เมื่อขอมติที่ประชุมแล้วถ้าเกิดว่า272พูดกัน2ชั่วโมงจบ
ค่ะ
มันต้องพูดวาระที่1ต่อก็คือที่เอา272ขึ้นมาก่อนถูกไหมฮะมันต้องพูดต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่พูดต่ออาจารย์วันนอร์ก็ต้องขอมติที่ประชุมบอกว่าผมขอเลื่อนแล้วก็ถอดออกแล้วอาจารย์วันนอร์ก็ต้องบรรจุเป็นระเบียบวาระการประชุมเข้ามาใหม่ครั้งหน้า
อ๋อ
ซึ่งอาจารย์วันนอร์ไม่ได้ทำ
ค่ะ
นะฮะเอาละทีนี้ คือผมงอกร่วงไปหลายเส้นแล้ว แล้วกลับมาอีก ญัตติของคุณรังสิมันต์โรมปรากฏว่าหมอชลน่านศรีแก้วยกมือ นะฮะขอพูด
อืม
อาจารย์วันนอร์ก็โอเคมาเพื่อไทยมาช่วยแล้ว นะ หมอชลน่านออกมาย้ำอีกครับบอกว่าญัตติของคุณรังสิมันต์โรมถูกต้องแล้ว คุณรังสิมันต์โรมเสนอญัตติเข้ามานะฮะ อ้างข้อบังคับการประชุมข้อที่32อนุ1และผู้รับรองถูกต้อง
ค่ะ
ประธานสภามีหน้าที่ดำเนินการต่อให้เขาได้อภิปรายแล้วก็ลงมติ อาจารย์วันนอร์เริ่มแล้วเฮ้ยยังไงนี่นะฮะ จบแล้วพอหมอชลน่านออกมาสนับสนุนคุณรังสิมันต์โรม นี่หมอชลน่านนะรู้ไหมหมอชลน่านไม่ใช่นักกฎหมายนะอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินฮะ มือกฎหมายอาจารย์สอนกฎหมายเนี่ยนะฮะ นั่งประกบอยู่ข้างๆนะแม่นไม่แม่นแล้วอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยมาชนกับอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะฮะถือว่ารุ่นราวคราวเดียวกันพอฟัดพอเหวี่ยงเลยฮะแต่ว่าอาจารย์ชูศักดิ์ก็สอนกฎหมายอาจารย์วันนอร์ก็เคยสอนกฎหมายอิสลาม
อืม
นะฮะที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะเคยทำตำรานะฮะตำราเรื่องวิชา กฎหมายอิสลามนะฮะโดยอาจารย์วันนอร์ พี่สมชายแสวงการขึ้นมา
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ก็นึกว่าพี่สมชายจะมาช่วย ปรากฏว่าพี่สมชายบอกว่า คุณรังสิมันต์โรมเสนอยติมาถูกต้องแล้วครับ
อ่า
ตามข้อบังคับการประชุมข้อ32อนุ1 แต่ผมไม่เห็นด้วยกับญัตตินั้นผมก็จะเสนอญัตติของผมคัดค้าน
ค่ะ
นะฮะเป็นอีกหนึ่งญัตติ
ค่ะ
อ้าง32อนุ1เหมือนกันนะฮะขอผู้รับรองผู้รับรองถูกต้องตอนแรกมีการทักท้วงบอกว่าผู้รับรองไม่ถูกนะเพราะว่าสวยังมาไม่ถึง30คนเลยมันต้อง 40คนนะฮะลงนั่งปุ๊บยกใหม่โอเคครบนะฮะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นพอมี2ญัตติ ประธานไม่มีทางทำอย่างอื่น นอกเหนือจากจะต้องพิจารณาว่า ทบทวน มติของรัฐสภาเมื่อวันที่19กรกฎาคมหรือเปล่า
ค่ะ
อภิปราย2ฝ่ายให้เหตุผลเสร็จแล้วก็ต้องโหวตลงมติ แต่วันนี้ตอนแรกเขามองว่าสวมาน้อยไงโหวตมันอาจจะแพ้ก็ได้ฮะน้องมิวฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อ
คราวที่แล้วมัน
ค่ะ
395ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า188เนี่ย คราวที่แล้วเนี่ยเขาเป็นว่าที่ฝ่ายค้านนะฮะวันนี้เนี่ยเขา
เขาเป็นว่าที่อะไร <chuckles>
<laughs>
เขาเป็นว่าที่ฝ่ายไหน
มันแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มั่นใจในมือเขานะ
ค่ะ อืม
ว่าถ้าเกิดว่าญัตตินี้ผ่านไปนะอภิปรายเสร็จแล้วถ้าเกิดโหวตขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเกิดแพ้ ก็เท่ากับว่า19กรกฎาคมมติที่ว่าเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้เนี่ยก็ตกไปกลับมาเสนอชื่อคุณพิธาได้อีก
ค่ะ
โอ้โห อาจารย์วันนอร์ไม่รู้จะออกลูกไหน ถ้างั้นผมขอ เลื่อน ไม่จะเลื่อนหรือปิดประชุม
อ่า
หาออดไม่เจอ
ค่ะ
นะฮะลุกปุ๊บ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 ไปเลยฮะคุณผู้ชมมาให้ดูบรรยากาศนี่คือผมเล่ามาทั้งหมดเลยว่าวันนี้ว่าอาจารย์วันนอร์นี่ถูกสอนมวย จนไปไม่เป็นถ้าเกิดว่าจะกลับลำบอกว่ามาพิจารณาญัตติของคุณรังสิมันต์โรมก็เท่ากับว่าคนทำหน้าที่ประธานเนี่ยไม่เข้าใจข้อบังคับการประชุมนะฮะหรือถ้าเกิดว่าพิจารณาต่อไปแล้วถ้าเกิดว่ามีการโหวตแล้วเกิดแพ้ขึ้นมา
ค่ะ
จะทำยังไงฮะ โอกาสของนายกจากพรรคเพื่อไทยก็ไม่มี
อืม
คุณพิธาก็ลุกขึ้นมาจากหลุมตึงนะฮะ
ค่ะค่ะ
มาเสนอโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกถูกไหมฮะเชิญชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนฮะ
ค่ะ
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับรังสิมันต์โรมนะครับสมาชิกรัฐสภาขอให้รัฐสภามีมติทบทวนพิจารณานะครับในการลงมติเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับว่าการเสนอชื่อบุคคลเดิมเพื่อให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบให้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มีการพิจารณาว่าไม่สามารถเสนอคนเดิมได้เนี่ยนะครับอาศัยข้อบังคับข้อที่ 32 อนุ 1 ครับขอให้สภาแห่งนี้มีมติทบทวนในมติที่เคยมีไปแล้วนะครับขอผู้รับรองครับ
ผมอยากจะเรียนว่าเราจะไปไม่ได้ครับ เพราะว่า เป็นมติของสภา และ151บอกว่าการลงมตินั้นเป็นเด็ดขาด ไปแล้ว
ท่านประธานครับ
แล้วถ้าเราจะมา ทบทวน151เท่ากับว่าการพิจารณาในวันนั้นเป็นการที่พิจารณายังไม่สิ้นสุด นะครับก็พิจารณาเด็ดขาดไปแล้ว
ท่านประธานครับ
ก็ขบวนการมันเดินไปหน้านะครับ ก็ไม่พอใจ มติของวันนั้น ก็กระบวนการเดินหน้าไปก็คือว่าส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ท่านประธานครับ
และศาลก็บอกว่าจะพิจารณาในวันที่16ถ้าเราเดินหน้าไปเนี่ย นะถึงแม้ว่าจะเป็นเสนอในข้อบังคับข้อ2แต่มันจะขัดแย้งกับข้อ151เดี๋ยวก็ตีความข้อบังคับอีก
ก่อนที่จะเข้าสู่วาระการพิจารณาเนี่ย มีเพื่อนสมาชิกได้ลุกขึ้น เพื่อเสนอยติด่วนด้วยวาจา ยติที่ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือนะครับซึ่งทำ ชอบตามข้อบังคับข้อที่32วงเล็บ1เนี่ย มีผู้รับรองถูกต้อง ส่วนสภาจะ รับไม่รับจะพิจารณาอย่างไรหรือไม่เนี่ย เป็นเรื่องของสภาครับ ท่านประธาน ไม่มีหน้าที่และอำนาจจะเป็นวินิจฉัยว่านี่ไม่ใช่ยติ หรือนี่ไม่ใช่ หรือจะรับยติ มีอย่างเดียวคือเอาออกจากบรรจุระเบียบวาระ มีมติให้เอาออกจากการบรรจุในระเบียบวาระซึ่งอาศัยอำนาจรัฐสภากรณีมันอยู่ในระเบียบวาระแล้วเนี่ย ถ้าจะประชุมอีกครั้งท่านก็บรรจุเข้ามาใหม่ นั่นก็มีปัญหาอีก ผมคิดว่าดำเนินตามที่เพื่อนสมาชิกเสนอไปเป็นกระบวนการในรัฐสภาก่อนเพื่อให้มีข้อยุติแล้วมาว่ากันใหม่ครับ
ฝากกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เรารอฟังคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 16 ด้วยกันนะครับว่าจะรับหรือไม่รับผมน้อมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทุกประการเพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กร รวมถึงรัฐสภาด้วย อย่างไรก็ดีครับเมื่อเพื่อนสมาชิกได้เสนอยติต่อสภาแล้ว ท่านประธานก็ต้องมีหน้าที่วินิจฉัยซึ่งท่านประธานได้ขอร้องแล้วครับสมาชิกท่านก็ไม่ขอถอนยติ ดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่ายติดังกล่าวนั้นไม่ชอบผมจึงขอเสนอยติ ที่ไม่เห็นด้วยตามข้อ 61 นะครับว่ายติดังกล่าวไม่สามารถเสนอต่อสภาได้ขอรับรองครับ ก้าวไกลช่วยยกก็ด้วยก็ได้นะครับ จะได้โหวตตามที่ท่านเสนอขอบคุณครับ
ก็กราบเรียนท่านประธานเพื่อความชัดเจนนะครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังพิจารณานั้นนะครับไม่ใช่แค่ข้อบังคับอย่างเดียว วันก่อนท่านประธานวินิจฉัยถูกต้องแล้ว ในเรื่องของข้อบังคับ แต่ในเรื่องที่ผมเสนอกราบเรียนที่ประชุมนั้นเป็นเรื่องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำไม่ได้เพราะด้วยการขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในการขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอยู่ใน272วรรค2ครับท่านประธาน จริงๆเสนอซ้ำเนี่ยนะครับนั่นคือรอบแรกครับท่านประธาน ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญสามารถเสนอซ้ำได้ไหมได้ครับท่านประธาน
ขออนุญาตครับที่22ครับขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ